เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนายไข่เหนียวตอนนี้นะครับผมก็อยู่ณที่ศูนย์พักพิงเรเว่นสำหรับวันนี้นะครับที่ผมมาในวันนี้ผมก็มีภารกิจคือตามหาสาวครับ ซึ่งเธอคนนี้นะครับเป็น TikToker เว้ยชื่อก็ตามนี้เลยนะครับฝากไปติดตามเขาด้วยนะก็เขาเป็นคนที่ชวนผมมาอยู่เซิร์ฟ7ก่อนหน้านั้นผมอยู่ที่เซิร์ฟ4นะครับผมยังเล่นอะไรไม่เป็นเลยหลังจากที่ย้ายมานะครับผมก็เคยเจอเธอที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับแต่เห็นเธอวิ่งไปไหนก็ไม่รู้เรียกก็ไม่ทันจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยตั้งแต่ย้ายมาใหม่ๆนู่นเนี่ยตอนนี้นะครับเวลผมก็90แล้วเริ่มเล่นอะไรเป็นแล้วด้วยจึงหาโอกาสนัดเจอกันได้สักทีหวังว่าเธอจะมานะซึ่งผมจะเจอไหมนั้นไปติดตามกันเลยยี่ห้า เธอทักมาละ เขตสองเหรอแป๊บหนึ่งนะเขตสอง ไปยังไงวะ เฮ้ยเขตสองนี่ ตรงไหนของเขตสอง โอ้แล้วคนเยอะด้วย <laughs> คนไหนละเนี่ย เขาบอกว่าอยู่เขตสองเขตสองก็น่าจะเจอนี่กลางถนนก็มีแต่ที่เดียว
A few moments later.
เนื่องจากว่าเขตสองผมไม่เจอเธอเลยผมก็เลยนัดกันไปเจอที่เขตหนึ่งหวังว่าคงจะได้เจอกันสักที ตอนนี้มีเขตหนึ่งใช่ไหม <laughs> ไปทำไป เจอแล้ว กว่าจะเจอ สุด ไหนๆก็เจอกันแล้วก็ชวนไปตึงสักนิดนึงฐานการบินมา อันนี้ ถ้าเน็ตไม่ปิงเลยนะ โอ้โห104มาตรงนี้เลยเหรอ อันตรายสุดเลยตรงนี้ โอ้ย เอาสิบะ โอ้โหเยอะเยอะไปบางทีอะ อะไรอะไรอะไร เออ ฝั่งไหนอีกเนาะ ชุบหน่อยลูกเออ โดนมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ ไม่ปืนไม่นิ่ง ไม่ใช่ไม่นิ่ง มันไม่แรง หลบหลบ โดนมันแหละตัวสำคัญ โอ้กะว่าจะไม่ไปแล้วนะ แต่จะโชว์เช้าอะ โอ้โหโยน ว้า สาวยิงว่ะ โอ้โหตายยากตายเย็นเนาะมึงเนาะ เว้ย เอาอะ มีปืนฮิวไม่ได้ฮิวเลย โอ้โหน้อง ตายนั่นน่ะ โอ้เน็ต เน็ตครับเน็ต เน็ตครับเน็ต โอ้โหปิง355ใครจะสู้ไปวะอะไรเนี่ย อ่ะ จู่ๆเพื่อนมาเพื่อนปิงเหลือเท่าไหร่ครับปิง600สู้ใครไม่ได้หรอกครับแบบนี้สายลุยอะ เอ้าไอโอ๊ต โอ๊ตมาไงอ่ะ เฮ้ย ไอ้สัสเอ้ย <chuckles> ก็สนุกดี เหลือ5 นาที ก็ว่ากันไป เฮ้ยหลังๆเพื่อนหลัง อ้าวความนิ่งของปืนเนี่ยมันต่างกันนะครับ เป็นไงนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ จบครับ สุดยอด <chuckles> นี่กูเก่งขนาดนี้เลยหรือ ยังไงแต้มเราก็โอกาสชนะสูงกว่าเยอะ สองชนะฮะ ฮ่า ผู้ลุกลานโอ้ damage 25,000ค่า2รักษา4,600ไม่ติด top ไม่เป็นไร นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจตามหาสาวนะครับและพาเขาไปที่เดือดๆสักนิดหนึ่งไหนๆก็เจอกันแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว